Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือรายการ Weekend Entrepreneur นะครับเสาร์นี้เราก็ยังคงอยู่กับหนังสือเล่มที่ชื่อว่าความลับเศรษฐีคนแบบนี้แหละดึงดูดเงินนะครับเขียนโดยคุณโทนี่โนนากะแล้วก็แปลโดยคุณอนิสาเกมเผ่าพันธ์นะก็อย่างที่ผมเรียนมาทุกสัปดาห์นะครับหนังสือเนี่ยไม่ได้เขียนเรื่องเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ประกอบการวันหยุด 100% นะแต่ว่ามันมีเรื่องราวของการเป็นเศรษฐีอ่ะเป็นคนร่ำรวยที่มีความสุขอ่ะ ผมคิดว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดก็น่าจะอยากรู้เคล็ดลับพวกนี้นะ บางอันเนี่ยมันอาจจะใช้ได้สำหรับบางคนแต่ว่าลองฟังดูก่อนแล้วก็เลือกหยิบไปใช้ตามที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ วันนี้จะมาถึงเคล็ดลับบทที่8เขาเรียกว่าเสน่ห์หรือกลเม็ดเคล็ดลับในการมัดใจมหาเศรษฐีนะครับ ประเด็นคืองี้ครับคือเขาบอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีเครือข่ายจะต้องมีคนรู้จักนะครับแล้วคนกลุ่มนึงเนี่ยที่เราก็อยากจะรู้จักก็คือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วทำไมเราถึงอยากรู้จักเขาเพราะเราจะได้รับคำแนะนำดีๆจากเขานะบางทีการ ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าวิธีที่เราใช้เนี่ยมัน work ไม่ work คราวนี้ถ้าเราอยากจะเดินเข้าไปอยู่ดีๆเดินเข้าไปหาเขาแล้วบอกพี่พี่พี่สอนผมหน่อยผมว่ามันยากนะครับ ในหนังสือเล่มนี้คือคนเขียนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่รู้จักเศรษฐีเยอะมากเลย เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเทคนิคที่เขาใช้ในการที่จะไปขอคำแนะนำจากผู้ประสบความสำเร็จทางการเงินเหล่านี้เนี่ยเขาทำยังไง มาดูอันแรกครับขั้นตอนที่1เขาบอกว่า อ่อนน้อมถ่อมตนเขาบอกว่ามหาเศรษฐีทุกคนล้วนเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วเขาก็คงชื่นชอบคนที่มีลักษณะคล้ายๆเขาก็คือมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปพูดแบบสุภาพเรียบร้อยนะครับแต่ก็ไม่ต้องถึงกับแบบโอ้โหอายมากเลยแบบฉันคือมันต้องอยู่ในเลเวลที่เหมาะสมนะครับเขาบอกอย่าอายในการขอให้ใครสอน ขอเขาได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าพูดจาดีๆหรือบางคนเนี่ยนะเข้ามาแบบ จะเรียกว่า ไม่ถูกกาลเทศะนี่ก็ไม่ใช่นะครับบางทีเราต้องดูจังหวะวันนี้เรื่องแบบนี้ก็อาจจะต้อง แหมพูดยากนะมันต้องดูสถานการณ์นะผมยกตัวอย่างนะเช่นเขากำลังอยู่กับครอบครัวทานอาหารแล้วอยู่ดีๆเราเดินดุยๆเข้าไป ช่วยสอนผมหน่อยครับเนี่ยมันก็ไม่ใช่จังหวะถูกไหมก็ต้องหาวิธีดีๆ อันที่2ครับคือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีน้ำใจนะครับ เขาบอกว่าเวลาเราทำอะไรให้กับใครเนี่ยอย่าไปคิดว่าฉันให้เธอ10,000เธอต้องให้ฉันกลับมา10,000หรือมากกว่านั้นมันถึงจะคุ้ม อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นั้นเนี่ยคนที่จะมี connection เยอะ คือจริงๆ connection เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐีอย่างเดียวนะ ในหนังสือเขาก็พูดถึงว่าเราต้องรู้จักการให้อะ ให้ไปเถอะครับนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราอยู่ในสถานะที่ให้ได้เนาะถ้ามันไม่ได้ไปรบกวน เวลาหรือว่ารบกวนครอบครัวรบกวนอะไรมากมายจนเกินไปพอบอกว่าให้เนี่ยบางคนก็จะสุดโต่งนะบอกโอ้โหอาจารย์ถ้าเกิดให้ผมก็ไม่มีเหลือสิเนี่ยผมให้มาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย ให้จนเจ๊งเลย คือบางทีมันก็ต้องมีจังหวะครับ อย่างที่ผมบอกคือผมว่าทุกคำแนะนำนะในหนังสือเนี่ยมันไม่ได้ซ้ายก็ซ้ายสุดๆ หรือขวาก็ขวาสุดๆนะครับ อะไรที่เราพอจะให้ได้อะ เช่นอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะแบบ มีรุ่นน้องที่ทำงานเนี้ยเราก็เลี้ยงข้าวเขาได้ก็เลี้ยงแต่ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยมันจะต้องเลี้ยงทุกวัน3มื้อแล้วต้องเลี้ยงทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นไงนะครับหรือบางทีเนี่ยเรามีเพื่อนๆที่ทำงานเนี่ยเราเพลินวันนี้เราไปเที่ยวแล้วไปเจอร้านขนมอร่อย ก็ซื้อติดไม้ติดมือไปฝาก ของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย คือมาด้วยน้ำใจอ่ะคือเราจะรู้แหละครับว่าใครมีน้ำใจเนาะอารมณ์แบบนั้นนะครับ ลองทำดูครับนะพอมีน้ำใจแล้วเนี่ยผมคิดว่าเครือข่ายเราก็จะขยายได้กว้างขึ้น อันที่ 3 เลยคือเขาบอกว่าฝึกเป็นผู้ให้ครับนะครับเขาบอกว่าการให้เนี่ยบางทีไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ยกตัวอย่างบางทีเขาบอกว่าอาจารย์ให้คนที่ด้อยกว่าเราเนี่ยผมคิดว่าให้ได้ เช่น ผมเลี้ยงข้าวรุ่นน้องเนี่ยผมเลี้ยงได้ แต่มหาเศรษฐีเนี่ยผมใช่ผมไปเลี้ยงข้าวเขา เขาอยากจะกินหรอข้าว มหาเศรษฐีไม่ได้อยากจะแบบให้ผมเลี้ยงข้าวอยู่แล้วใช่ไหม เขาบอกว่าสิ่งที่มหาเศรษฐีอยากได้นะคือข้อมูลครับ คือบางอย่างเนี่ยเรามีความรู้มหาเศรษฐีท่านก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะต้องบอกแบบนี้ เรามีข้อมูลบางอย่าง ซึ่งมันไม่ใช่ว่าไปแอบเอาข้อมูลความลับของคนอื่นมาขายให้อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ผิดเลยนะ แต่ว่าข้อมูลบางอย่างที่มันเป็นความรู้ของเราอะเราศึกษาเรามีความรู้เรื่องนี้เนี่ย เราไปคุยกับ มหาเศรษฐีต่างๆเนี่ยไป contribute ให้เขาอะพูดง่ายๆ โหถ้าเกิด ลองใช้เทคนิคอันนี้ดูนะ มันจะ work มากกับองค์กรของท่านเลยอะไรเงี้ยเขาชอบนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นกระบวนการการให้ต้องฝึกนะครับพวกนี้ หรือบางอย่างเนี่ยก็บอกเอ๊ะข้อมูลจะมาสร้างเอง มันก็ยากเนาะบางทีองค์ความรู้เขาบอกว่า ข้อที่4นะขั้นตอนที่ 4เขาบอกว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างมีชั้นเชิงนะครับ คือข้อมูลไม่มาหาเราอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องให้ข้อมูลบางอย่าง สอนสมมุติว่าเราสอนเทคนิคนี้ให้กับเขา อีกคนนึงเขาก็จะสอนอีกเทคนิคนึงให้กับเรา อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ ก็ผมคิดว่ามันช่วยกันได้อะช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป แล้วไม่มีใครเอาเปรียบใคร อย่าไปคิดว่าอุ้ยฉันสอนไปตั้งเยอะทำไมเธอสอนฉันน้อยอะไรเงี้ย คือถ้ามันกลายเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนซะเต็มที่เป็นแบบมากน้อยเนี่ยนะ ผมคิดว่า connection ไม่เกิดนะครับ ข้อที่ 5 ครับเขาบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ข้อนี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นธุรกิจไปหมดเลย เราอยากจะไปหาเศรษฐีฉันต้องธุรกิจทุกอย่างทุกอย่างฉันจะต้องเป็นแบบโอ้วัฒนธรรมองค์กร ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการอย่างเดียวเขาบอกไม่จำเป็นบางทีเนี่ยเราลองรู้เรื่องรอบๆเขาบอกยกตัวอย่างเนี่ยเศรษฐีหลายคนชอบเรื่องไวน์ ถ้าสมมุติว่าเราเรียนรู้เรื่องไวน์ดังๆเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้เราพูดกับเขาในเรื่องนี้ได้นะเขาก็จะเข้าใจเขาก็จะอินในเรื่องนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเวลาเราจะไปเจอคนที่เขาประสบความสำเร็จทางการเงินเหล่านี้หรือเศรษฐีเหล่านี้เนี่ยบางทีอาจจะต้องหาข้อมูลล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะว่า เขาชอบอะไรแล้วก็เตรียมตัวสักนิดนึงแต่อย่าไปเสแสร้งว่าเราเป็น expert ขนาดนั้นสมมุติว่าท่านชอบเรื่องไวน์เนี่ยศึกษานิดนึงนะครับเพราะถ้าเกิดได้คุยเรื่องไวน์แล้วพอจะคุยได้นะครับก็อาจจะคุยกันถูกคอมากกว่านะครับหรือเรื่องกอล์ฟอย่างเงี้ยเราจะเห็นมหาเศรษฐีหลายคนก็ตีกอล์ฟนะครับนั้นก็ลองศึกษาไว้ก็ได้นะครับนะลองดูผมไม่ได้แปลว่าโอ้โหจะไปเจอคนนี้ต้องไปไดรฟ์กอล์ฟเลยจะต้องไปหัดกอล์ฟทันทีแต่ว่าถ้าเรามีพอมีเวลาเนี่ยสังคมของกลุ่มที่เราอยากจะรู้จักอ่ะเขาทำอะไรกัน เราอาจจะต้องลองไปฝึกฝนบ้างนะครับในเรื่องนั้นๆนะครับมันศึกษาความรู้เรื่องที่เขาชื่นชอบมันก็มีโอกาสแน่นอนบางคนบอกงี้ก็ bias สิก็มนุษย์ก็ bias ทุกคนเนี่ย อย่างมหาเศรษฐีเขาชอบเรื่องหนังสือเงี้ยแล้วเกิดผมไปคุยเรื่องหนังสือแล้วถูกคอกับเขาอะมันก็มีโอกาสถูกป่ะแต่ถ้าเกิดแบบเอ้ยแกเรื่องหนังสือเขาพูดมาหนังสือ 2-3 เล่มเราก็ไม่สนใจเราก็จะไปพูดถึงเรื่องของฟุตบอลอย่างเดียวซึ่งมหาเศรษฐีเขาก็ไม่ได้ดูฟุตบอลอะไรเงี้ยมันก็ไปกันได้ลำบากแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันต้องเอาอกเอาใจประจบสอพอ 100% ขนาดนั้นไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้แบบกอล์ฟนี่ผมชอบมากเลยมันอันนั้นเสแสร้งนะครับ ข้อ 6 ครับรู้จักเอาใจใส่รูปลักษณ์ภายนอกนะคือเขาบอกว่าเคยได้ยินคำกล่าวคำนี้ไหมบอกว่าอย่าตัดสินหนังสือด้วยปก จริงๆคำนี้มันแปลว่าเราตัดสินหนังสือด้วยปกนะถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความประทับใจครั้งแรกเนี่ยส่งผลนะ คุณแต่งตัวไม่ดีอ่ะคุณแต่งตัวแล้วดูไม่น่าเชื่อถืออ่ะ คุณอาจจะเป็นคนดีดีนะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเก่งมากนะแต่ว่าพอคุณเริ่มแบบแต่งตัวดูแบบบางคนดูแล้วแบบเฮ้ยมันหลอกลวงเปล่าวะนึกออกไหม เขาก็จะตั้งการ์ดแล้วเขาจะตั้งกำแพงขึ้นมาแล้วคุณพูดอะไรเขาก็จะเริ่มตีตั้งข้อสงสัยแล้วเพราะฉะนั้นรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องซื้อของแพงไม่จำเป็นจะต้องแบรนด์เนมตลอด ไม่ขนาดนั้น จริงๆแล้วแต่งตัวให้มันเรียบร้อยให้มันเหมาะกาลเทศะที่สำคัญนะเขาบอกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสครับ เป็นคนที่ยิ้มง่ายๆเป็นคนที่แบบอยู่ใกล้แล้วมีความสุขอ่ะผมคิดว่านี้เป็นรูปลักษณ์ภายนอกที่สำคัญที่คนมักจะมองข้ามนะคนมักจะคิดว่าอ๋อรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบ เสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรไม่เกี่ยวเสมอไปคือใครใส่ก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าโอ้ยงั้นต้องไปซื้อเสื้อตัวเป็นแสนเนี่ยมันไม่ได้ถึงขนาดนั้น มาถึงข้อที่ 7 ครับเขาบอกกตัญญูรู้คุณ อันนี้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย ถ้าไม่รู้จักการกตัญญูรู้คุณเนี่ยก็คงลำบากนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยทุกคนนะมหาเศรษฐี ที่จะแบบรวยมาขนาดนี้ผมก็เชื่อนะครับว่าเขาต้องมีคนช่วย คงน้อยคนมากที่ฉันจะทำจากศูนย์เป็นล้านโดยฉันไม่ได้มีใครมาช่วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็จะมีความเชื่อในเรื่องของการกตัญญูรู้คุณเช่นเดียวกัน ใครที่ลองนึกภาพนะมาคุยกันกับเราเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่2อะไรเงี้ยแล้วก็มาพูดจาไม่ดีกับบรรพบุรุษตัวเองอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงกับเขาเราก็ไม่รู้นะบรรพบุรุษเขาเป็นคนดีหรือไม่ดียังไง แต่ว่าเขาเอาพ่อแม่เขามานินทาให้เราฟังอ่ะ เราจะรู้สึกไงกับเขาลองนึกภาพตัวเราก็ได้ครับผมว่ามหาเศรษฐีก็รู้สึกแบบนั้นนะครับก็เป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับคนเป็น Weekend Entrepreneur ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปหามหาเศรษฐีได้ทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้รับความรู้จากใครลองใช้เทคนิคพวกนี้ดูนะครับใครที่แบบผมยกตัวอย่างนะบางคนชอบแบบอยากจะทำอาหารขายออนไลน์อย่างเงี้ยลองไปศึกษาคนที่เขาทำขายได้เยอะๆอ่ะแต่คราวนี้พอศึกษาแล้วเราอยากที่จะ ไปพูดคุยกับเขาติดต่อเขาขอความรู้จากเขาเนี่ยเทคนิคพวกนี้พอจะช่วยได้นะลองเข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้การติดต่อไม่น่ายากอะไรนะ inbox เข้าไปพูดคุยลองด้วยความสุภาพนอบน้อมมีอะไรที่แชร์กับเขาได้มีอะไรที่แลกเปลี่ยนกันได้ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยินดีที่จะช่วยนะครับ มาถึงเคล็ดลับบทที่ 9 ครับอันนี้เป็นเรื่องคู่ชีวิตครับนะ เขาบอกว่า เรื่องคู่ชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากของมหาเศรษฐีเขาบอกสังเกตนะครับมหาเศรษฐีที่เติบโตขึ้นมานะส่วนใหญ่มีคู่ชีวิตที่ดีทั้งนั้น บางคนบอกอุ้ยผมเห็น บิลเกตก็หย่าภรรยาผมเห็นใครวะ เจฟเบซอสก็หย่าภรรยาแต่เขาหย่าหลังจากเขาเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะอันนั้นก็อาจจะเป็น exception case ผมไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเขามีความรู้สึกที่ดีกับคู่ชีวิตเขาเขามีความสุข ในชีวิตสมรสอะโอกาสที่เขาจะสำเร็จน่าจะมากกว่าคนที่แบบ ทะเลาะกันทุกวันเนี่ยเพราะว่าทะเลาะกันทุกวันจะเอาเวลาไหนไปคิดเรื่องธุรกิจอะจริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับว่า จะทำยังไงให้เรามีคู่ชีวิตที่ดีนะครับอ่ะ คราวนี้เขามีเทสอันหนึ่งผมเอามาฝากนะครับบอกว่าคุณจะมีชีวิตที่แต่งงานอันแสนสุขหรือไม่นะครับ อันนี้นะลองดูนะ จู่ๆคู่มั่นก็มาบอกกับคุณว่าเขาจะทิ้งหน้าที่การงานที่ทำอยู่เพื่อไปตั้งต้นนับหนึ่งใหม่กับงานที่เขารักเมื่อได้ยินเช่นนี้คุณจะยังแต่งงานกับเขาอยู่หรือไม่ลองตอบในใจว่า yes หรือ no นะ อันที่2นะคุณสามารถนึกถึงความดีที่น่ายกย่องของคู่ชีวิตคุณเนี่ยได้เกิน3ข้อในทันทีหรือไม่ yes หรือ no นะ อันที่3นะแล้วนิสัยที่เข้ากันทั้งของคุณและเขามีเกิน3ข้อหรือไม่ yes หรือ no ใช่หรือไม่ใช่นะครับ อันที่4นะลองนึกภาพอีกฝ่ายอายุ50ปีหรือมากกว่านั้นดูหากว่าเขากลายเป็นแบบนั้นแล้วคุณจะยังรักและแต่งงานกับเขาอยู่หรือไม่ลองดูว่าคุณตอบคำถาม ไอ้พวกเนี้ยว่า yes หรือ no นะครับถ้าคุณตอบ yes หมดเนี่ยผมคิดว่าเรามีชีวิตที่แสนสุขอะชีวิตที่เป็นอะไรอะ ที่มีความสุขอะชีวิตคู่ที่มีความสุขแล้วนะครับก็เป็นแบบทดสอบ สั้นๆง่ายๆนะครับแต่ผมคิดว่าทดสอบได้ดี คราวนี้มีข้อแนะนำยังไง บางอันเนี่ยบางข้ออาจจะแนะนำอาจจะสายไป <laughs> เพราะว่าท่านแต่งงานมาแล้วบางข้อก็อาจจะถ้าใครฟังผมยังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะยังสามารถจัดการได้นะครับ อันแรกเลยเลือกคู่ครองให้ดี คือเขาบอกว่าคู่ครองเนี่ยสำคัญนะครับอันนี้ผมยืนยันแน่นอนชัดเจนเพราะว่าเขาคือคู่ชีวิตเราจริงๆนะเขาบอกว่า ในแง่ของเรื่องของความร่ำรวยเนี่ยก็จงเลือกคนที่ไม่ฟุ่มเฟือยและพร้อมจะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายไปด้วยกันนะครับก็ถ้าเขาแบบพร้อมจะไปกับเราอ่ะไม่ใช่ว่ารวยถึงจะมาอยู่กับเราถ้าไม่รวยไม่อยู่กับเราอันนี้ก็แน่นอนใช่ไหมคู่ครองแบบนี้มันก็ไม่ดีแต่ว่าช่วงโปรโมชั่นใหม่ๆเนี่ยบางทีมันก็ดูยากนะครับทุกอย่างฉันจะไปกับเธออะไรเงี้ยแต่ก็ให้ดูกันดีๆส่วนตัวผมอาจจะเป็นจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ conservative มั้งผมแนะนำว่าก่อนที่จะแต่งงานกันคบกันสัก ระยะหนึ่งก่อนจะดีนะครับเพราะว่าการที่เราจะได้ดูใจคนเนี่ยมัน 2 เดือนอย่างเงี้ยบางคนเนี่ย 2-3 เดือนแต่งงาน 6 เดือนแต่งงานบางทีไม่ได้ผิดหรอกแต่ว่าผมคิดว่า มันเสี่ยง สำหรับผมเนี่ยบางทีมันยังไม่เห็นอะไรเลยมันยังไม่รู้เลยนะครับถ้าคบกันหลายๆปีเนี่ยมันจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นถึงแม้ว่าอันนี้พูดแบบนี้พูดเกิดต่อยอดเองนะว่าการคบกันหลายๆปีก็ไม่ได้การันตีนะเพราะว่าชีวิตของการเป็นแฟนกับชีวิตของการเป็นคู่ชีวิตแบบสามีภรรยาเนี่ยก็มีโมเมนต์ต่างกันนะคนไม่เคยอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยแล้วมาอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยโดยเฉพาะช่วงใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าจะต้องปรับตัวกันพอสมควรเลยล่ะ นะครับอันที่2ครับเขาบอกลองคาดคะเนความเป็นไปในอนาคตของอีกฝ่าย คืองี้เขาบอกว่าลองสังเกตพฤติกรรมก่อนว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาจะวางเป้าหมายเป็นยังไงเขาอยากจะเป็นอะไรนะครับเขาขยับใกล้เป้าหมายดังกล่าวในลักษณะไหนพัฒนาการเป็นยังไงลองดูนะ คือ เขาบอกเลือกคู่ครองโดยการมองไปในอนาคต 10 ถึง 20 ปีเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปมองแค่ว่าโอ๊ยฉันขาดเธอไม่ได้ปีนี้อะไรเงี้ยคือเข้าใจแหละช่วงโปรโมชั่นนั่นแหละช่วงเป็นแฟนมันแบบหวานแหววมันแบบสีชมพูโลกสีชมพูไปหมดเลยแต่ว่า เราไม่ได้อยู่กับเขาแค่ปี2ปีนะความสาวความหนุ่มเนี่ยมันอาจจะอยู่กับเราแค่ไม่นานแต่วันหนึ่งก็ต้องแก่ทุกคนน่ะใช่ไหมนั้นลองดูในรูปลักษณ์ว่าถ้าเกิดคนนี้เขาแก่แล้วผมขาวแล้วเงี้ยนะครับเขาไม่ได้แบบสาวสวยขนาดที่เราเจอหรือไม่ได้เป็นหนุ่มหล่อเหมือนที่เราเจอต่อไปพุงพลุ้ยหัวล้านอย่างเงี้ยมันมีโอกาสนะครับเพราะว่ามนุษย์อ่ะมันก็แก่ตัวเราก็เห็นอยู่นะ เราจะรู้สึกยังไงกับเขานะครับมองอนาคตเขาเป็นคนดีไหมเขาพร้อมจะอยู่กับเราไหม ข้อที่ 3 ข้อนี้สำคัญนะเขาบอกอย่าแต่งงานเพื่อผลประโยชน์เพราะมันจะอยู่กันไม่ยืดนะจริงๆ รายการมัน Weekend Entrepreneur นะแต่ว่าผมว่าบทนี้สำคัญเหมือนกันนะคุณจะเป็น Weekend Entrepreneur หรือคุณจะเป็นผู้ประกอบการวันหยุด หรือไม่ต้องวันหยุดอะเป็นผู้ประกอบการหรือคนทำธุรกิจประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย เรื่องแต่งงานนี่เรื่องใหญ่นะบอกไว้ได้เลยเรื่องใหญ่ เขาบอกว่าบางทีถ้าแต่งเพราะว่า โอ้คนนี้ดูท่าทางจะรวยเว้ยแต่งดีกว่า ไม่ได้รักเขาก็ไม่ได้รักเราเราก็ไม่ได้รักเขาหรือยังไงก็ไม่รู้แหละจับพลัดจับผลูแต่งดีกว่าเพื่อรวย เราก็เห็นกันอยู่นะ ก็หย่ากันมาเยอะแยะครับ แล้วก็ชีวิตมันก็ไม่ได้มีความสุขนะ เขาบอกคนต้องห้ามเนี่ยมี 4 ประเภทนะ คือ 1 คนที่ชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่น เขานินทาว่าร้ายผู้อื่นให้เราฟังได้ ต่อไปเขาก็นินทาว่าร้ายเราให้กับผู้อื่นฟังได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่2นะคนที่มองโลกในแง่ลบมากๆ ทุกอย่างมันแบบแย่ไปหมดเลยแบบแย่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 อันนี้ อาจจะอันตราย อันที่ 3 คือคนที่คิดถึงแต่ตัวเอง แบบกึ่งๆ จะเห็นแก่ตัวเลยอะอะไรฉันจะต้องได้ อันไหนฉันได้ฉันเอาอะไรเงี้ยนะครับ และอันที่ 4 คือคนที่ต้องทุ่มเงินเลี้ยงดู คือถ้าเธอไม่มีเงินฉันไปจากเธอนะอย่างนั้นให้เขาไปตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้นะว่าต่อไปก็จะใช้เงินกันยังไง แล้วเราจะยังไง บางคนเนี่ยหาเงินเก่งนะครับ แต่ว่าเนื่องจากคู่ครองไม่ดี ก็เงินก็จะสูญเสียไป คู่ครองเอาไปเล่นพนันไปอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยไอ้ Weekend Entrepreneur เนี่ยทำแทบตายนะเงินก็หมดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการแต่งงานนะครับ ข้อที่ 4 เขาบอกว่าแตกต่างอย่างลงตัวครับ คือจริงๆแล้วคู่ชีวิตเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องคิดเหมือนเราทุกเรื่องนะ ผมกลับมองว่าถ้าเขาเหมือนเราหมดเราจะเบื่อเลยแหละนะครับคู่ชีวิตผมภรรยาผมก็ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือเหมือนผม ไม่ได้ชอบทำพอดแคสต์เหมือนผม แต่เขาก็จะไม่ชอบทำขนม เขาชอบทำอาหาร เขาก็จะมีอะไรที่มันเติมเต็มผมอะนะผมว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเหมือนกัน 100% นะครับ แล้วอีกเรื่องนึงคือเขาบอกว่าแบ่งแยกงานออกจากความรักให้ชัดเจน เรื่องความรักเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัว เรื่องงานก็เรื่องงาน ใครทำ Weekend Entrepreneur กับภรรยาหรือสามีหรือคู่ชีวิตก็ทำแต่ว่าแยกออกจากกันนะ ไม่ใช่ว่าเอามาปะปนกันเขาบอกว่าปะปนกันเมื่อไหร่มีปัญหา ผมเคยอ่านหนังสือ นะครับของ ผู้ประสบความสำเร็จในประเทศไทยนี่แหละ บางตระกูลเนี่ยเขาบอกเลยนะเขาจะไม่ให้สะใภ้หรือเขยของตระกูลเนี่ยมาทำงานในบริษัทของ Family Business เขาไม่ใช่เกี่ยงงอนอะไรครับ เพราะว่าเขากลัวปัญหาเรื่องแบบนี้ว่าทำไมพ่อไปให้เขยคนนี้มากกว่าเขยคนนั้นมันจะมีปัญหาเฮ้ยคุณไปทำอย่างอื่นเลย คุณไปทำอย่างอื่นไอ้ Family Business เป็น Family อย่างเดียว อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าอยากเรื่องงานความรักออกจากกัน แล้วเขาก็มีครอบครัวที่มีความสุข แต่พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าอุ๊ยงั้นแย่แล้วครอบครัวเราเนี่ยเขยสะใภ้มาทำงานด้วยกันเลย คือถ้าเกิดทำงานด้วยกันแล้วไปด้วยดีก็ดีแล้วครับ สุดยอดนะท่านก็ผ่านความเสี่ยงนั้นมาแล้วนะครับ มาถึงข้อที่ 5 ข้อนี้ basic มากแต่เชื่อไหมว่ามันทำให้ชีวิตคู่ของหลายๆคน ล้มเหลวมาแล้วไม่น้อย ยังวัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยเกินแบบผมจำไม่ได้ตัวเลขเกือบครึ่งมั้ง คืออย่าคิดนอกใจครับ คือถ้านอกใจเนี่ยคือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงล่ะคือทุกคนรู้อะการนอกใจมันทำให้ชีวิตพังทลายได้เลยอะชีวิตทั้งชีวิตของคนที่นอกใจและคนที่ถูกนอกใจถูกไหม แล้วคุณจะไปทำ Weekend Entrepreneur คุณจะมีพลังอะไรไปทำอะ สมมุติว่าคุณเป็นคนนอกใจเขาเนี่ยคุณก็โอ้โหต้องแบบ ปิดเป็นความลับฉันต้องแบบหลอกสามีหลอกภรรยาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณจะไปทำอะไรอีกคือแค่นี้คุณก็เหนื่อยแล้วแค่คุณจะต้องไปปิดแล้ววันนี้ต้องไปเที่ยวกับกิ๊กแต่ต้องบอกว่าไปทำ Weekend Entrepreneur อะไรเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ย ธุรกิจก็เจ๊งอ่ะมันมีแต่ความทุกข์คนที่ถูกนอกใจก็แย่มารู้ทีหลังคิดว่าเขาจะทำธุรกิจกับเราต่อไหมเขาจะมีพลังไปกับเราต่อไหม ก็ด้วยความเคารพอะครับผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะผิดพลาดแบบนี้มาแล้วเนะก็ลองคิดดูครับผมคิดว่าส่วนตัวแล้วกันนะคือไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับอย่าทำนะครับ มาถึงขั้นตอนที่ 6เขาบอกกว่าผู้หญิงจะเป็นมหาเศรษฐีคราวนี้เขาบอกว่า ผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีความท้าทายนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไม่ได้เลยนะครับเขาบอกทุกวันนี้ผู้หญิงจำนวนมากเนี่ยทำธุรกิจตัวเองนะแล้วก็ผู้หญิงก็จะมีเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคือโลกเปิดแล้วล่ะนะครับแต่ข้อควรระวังอย่างยิ่งนะคือผู้หญิงที่คาดหวังว่าแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นมหาเศรษฐีจะทำให้ตัวเองรวยเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าเราหวังแบบนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้พบกับความสุขที่แท้จริง คือแต่งเนี่ยต้องคือผมไม่ได้บอกฐานะไม่สำคัญเลยนะฐานะสำคัญนะครับ แต่แบบถ้าแต่งโดยไม่มีความรักแล้วหวังรวยอย่างเดียวอะ ผมว่า ไม่รู้สิก็ มันอาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเขามีความสุขนะครับ เขาแนะนำแบบนี้ครับเขาบอกว่าวางเป้าหมายชีวิตไว้นะครับลงมือปฏิบัติก็เหมือนผู้ชายเหมือนกับหลายๆคนนะครับ ทำให้มันก้าวใกล้เป้าหมายในชีวิตนั้นนะครับอย่าไปคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันไม่มีทางสำเร็จนะครับจริงๆผู้หญิงหลายๆคนเก่งนะแล้วก็ประสบความสำเร็จมากมายนะ ขั้นตอนที่ 7 ข้อควรระวังสำหรับสามีภรรยาที่ทำงานหาเงินด้วยกันทั้งคู่นะ คือพอหาเงินด้วยกันทั้งคู่แล้วเนี่ยทุกคนก็อาจจะมีเวลาที่มันไทยเนาะมันก็ไม่มีเวลามาทำนู่นทำนี่นะคือไม่ได้ผิดนะครับแล้วผมว่าหลายๆครอบครัวเนี่ย ต่างคนก็ต้องต่างหาเงินเข้ามาแต่ว่า เราต้องยอมรับในเป้าหมายของกันและกันให้ได้นะภรรยาสมมติภรรยาผมอยากจะทำขนมขายผมก็ต้องยอมรับเขานะว่าเฮ้ยคุณจะไปทำทำไมขนมขายไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ได้นะมันคือความสุขของเขามันคือชีวิตของเขาลองให้คำแนะนำได้ครับในความเห็นผมนะอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปแน่นอนผมอยากทำ หนังสือผมอยากเขียนหนังสือภรรยาผมบอกห้ามเขียนอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมเขาบอกว่าร่วมแรงร่วมใจกันนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันในพูดถึงเรื่องนี้หนังสือเนี่ยตอนนี้เขียนต้นฉบับเสร็จละคนที่เป็น editor คนแรกของผมก็คือภรรยาผมเขาก็มาช่วยอ่านให้นะครับ นั้นเนี่ยถ้าเรา ช่วยเหลือกันแบบนี้มันก็จะ ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับก็แน่นอนสามีภรรยาที่บอกลิ้นกับฟันนะมันก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งบ้างขัดแย้งกันบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาเงินมาเป็นตัวตั้งนะนี่ฉันหาเงินมากกว่าเธอนะ เธอหาเงินน้อยกว่าฉันเธอไม่มีสิทธิ์จะมาพูดอะไรเงี้ยผมว่าแย่ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่แล้วก็สุดท้ายก็หย่าร้างเรื่องเงินเนี่ยทำให้คนหย่าร้างมาเยอะแล้ว นะ เขาเน้นตรงนี้นะการแต่งงานไม่ใช่เรื่องจำเป็นสำหรับการก้าวไปสู่มหาเศรษฐีที่มีความสุขไม่ใช่ว่าจะต้องแบบ แต่งงานฉันถึงจะรวยไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เขาเน้นบอกว่าเราควรเคารพในเป้าหมายของกันและกันให้ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 8 คือการให้เวลากับครอบครัวครับเขาบอกว่าเศรษฐีที่มีความสุขเนี่ยจะให้เวลากับครอบครัวนะรักษาความสัมพันธ์ที่ราบรื่น นะครับคือไม่ใช่ว่าฉันจะแบบโหมทำแม้กระทั่ง Weekend Entrepreneur เนี่ยผมก็พูดอยู่หลายตอนเลยนะว่าผมรู้ครับว่าท่านทำงานประจำวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วท่านอยากพักอยู่กับครอบครัวเสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าเกิดจะพักอย่างเดียวเนี่ยเราคงทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดไม่ได้ผมก็เลยแนะนำว่าแบ่งเวลามาบ้างแต่ผมขีดเส้นใต้คำว่าแบ่งนะผมไม่อยากให้ท่านใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ไม่เจอหน้าลูกเมียเลยแล้วไปทำธุรกิจอย่างเดียวส่วนตัวไม่แนะนำส่วนตัวลองคือถ้าเกิดทำแบบนั้นท่านทำได้ไม่นานหรอกแล้วก็ท่านก็จะ burnout เพราะท่านก็ต้องรักลูกรักภรรยารักสามีท่านใช่ไหมท่านก็รักครอบครัวของท่านแบ่งเวลามาแล้วดีกว่านั้นนะ ทำ คือไม่ต้องสูญเสียเวลากับครอบครัวได้อยู่บ้านช่วยกันทำขนมขายอย่างเงี้ยมันก็จะแบบได้เรื่องความสัมพันธ์ไปด้วยนะได้อยู่กับครอบครัวไปด้วยแทนที่จะหนีไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยนะ ผมว่าการให้เวลากับครอบครัวจึงเป็น Key Success Factor Weekend Entrepreneur ส่วนตัวผมนะอันนี้ถ้าผมดีไซน์ได้เองเนี่ยผมอยากจะให้ท่านทำอะไรที่ ไม่ได้ห่างจากครอบครัว ผมอาจจะเป็นคนที่ติดครอบครัวก็ได้นะผมอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าทำแบบนี้ส่วนตัวผมมีความสุขอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกมหาเศรษฐีก็เหมือนกันนะความสุขที่ให้ความสำคัญคือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้มากที่สุด ซึ่งความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยเวลากับครอบครัวเนี่ย น้อยครั้งที่มันจะต้องคือเงินมันซื้อสิ่งของซื้ออะไรง่ายนะแต่ซื้อความรัก ลำบากหรือเผลอๆก็จะไม่ได้นะครับเขาก็เลยบทสรุปบอกว่า หากคุณมีครอบครัวที่แสนพิเศษอยู่แล้วเนี่ยอย่าเอาแต่เสียดาย และเงินทองเมื่อจะทำอะไรเพื่อครอบครัวอีกเลยนะครับคือบางคนจะทำอะไรสักอย่างเขาไม่อยากเสียเงินอะไรเงี้ยก็เสียเวลาคือไม่เสียเวลามันก็จะเสียดายบางอย่างไปผมก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นต้องใช้เงินสเปนกับครอบครัว 100% มันก็อย่างที่บอกนะครับว่ามัน มีทางสายกลางอ่ะมันอย่าไปทางสุดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่ 9 ครับ อย่าคาดหวังให้ลูกเป็นผู้สืบทอดกิจการ คือบางคนเนี่ยจะทำผู้ประกอบการวันหยุดเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหมันดีเว้ยเจ๋งมากเลย ครูมีแบบมีทิศทางแล้วก็ไปคาดหวังเลยลูกเนี่ยอายุแบบอาจจะอยู่ประถมอยู่บอกนี่ต่อไปนะลูกจะต้องมาสืบทอดกิจการคุณพ่อของคุณแม่นู่นนี่นั่นผมก็ใจหัวอกพ่อแม่นะหัวอกพ่อแม่เนี่ยอยากที่จะทำให้กิจการมันเติบโตเพื่อวันหนึ่งเนี่ย ลูกจะได้สบายลูกจะได้รวยลูกจะได้ทำกิจการนี้ต่อไม่ต้องไปหางานทำนู่นนี่นั่น แต่อย่าไปคาดหวังคือเราทำเป็นเบาะรองรางเขาดีแล้วครับ แต่อย่าไปคาดว่าไม่ได้แล้วลูกจะต้องทำร้านก๋วยเตี๋ยวต่อจากพ่อเท่านั้น ทั้งๆที่จริงๆเขาไม่ได้มีความสุขในการทำสิ่งนั้นเลยนะครับ ไม่ได้ละลูกจะต้องมาต่อ ร้าน กาแฟพ่อเท่านั้นคือเรามีได้ครับแต่วันหนึ่งถ้าเกิดลูกไม่ได้รักเรื่องนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง ให้คนอื่นมาบริหารก็ได้หรือยังไงก็ได้ใช่ไหมแล้วให้ลูกก็จะมีเงินจากกิจการเนี้ย ไปต่อยอดความฝันของเขานะครับ เขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยความรู้คือมรดกที่มีค่ามากกว่าเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราให้กับลูกได้จริงๆเนี่ย คือการศึกษาครับสร้างปัญญาสร้างทักษะให้กับเขาให้เขามีความพร้อมนะครับในการไปหาเงินด้วยตัวของเขาเองแล้วเขาก็จะมีความภูมิใจมากขึ้นด้วย ยังไม่จบนะยังเหลืออีกเรื่องนึงนะครับแต่ผมคิดว่าเพื่อความไม่ยาววันนี้ก็ค่อนข้างยาวแล้วล่ะเดี๋ยวเอาไว้สัปดาห์หน้ามาจบหนังสือเล่มนี้ในรายการผู้ประกอบการวันหยุดด้วยกันนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.